สวัสดีครับผม armrocco นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นประทัด 420 นัดนะครับว่าถ้าเกิดเรามาทำให้มันแตกครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไปลองกันเลยครับนี่ก็คือประทัดที่เราจะเล่นนะครับ จัมโบ้บีนะครับ60 นัดนะครับ มี7กล่องนะครับเดี๋ยว7กล่องคูณกันก็ได้420นะครับ โอเคครับเดี๋ยวแกะทีละกล่องแล้วก็วางเรียงนะครับแล้วก็ผมจะใช้น้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันเบนซิน เอามาราดนะครับแล้วก็จุดไฟด้วย ไม้ขีดไฟนะครับ นี่ครับ โอเคครับแล้วมาดูกันว่ามันจะ ตอนแตกจะเป็น นะฮะจัมโบ้บีก็จะเป็น ลูกอย่างนี้นะครับ มี420นัดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปจัดเรียงก่อน นะครับตอนนี้ก็เรียงเรียบร้อยแล้ว ดูครับดูกล่อง แกะออกมาเรียงเรียบร้อยแล้วครับ โอเคต่อไปก็จะเอาน้ำมันราดนะฮะ ราดตรงกลางนะครับตรงนั้นเดี๋ยวลองเลย น้ำมันเบนซินนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการจุดไฟ
อุ้ย อุ้ยต้องมาเตี้ย
โอเคครับดูซากครับ ยังไหม้ไม่หมดนะฮะก็โอ้โหมันเป็นป่าด้วยกลัวมันไฟมันลุกนะฮะ ก็โอเคครับ แล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับคลิปประทัด420 นัดนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับอยากให้ทำอะไรก็เดี๋ยวพวกเราทำให้นะครับขอบคุณครับ